อะไรกันอะไม่ทันเลย ไอ้เรื่องหวานๆนี่เราไม่ทันเลยอะ เกิดอะไรขึ้น
อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวัยลุงวัยพ่ออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> กรีดกราดกันไป
พร้อมหรือยัง ฮะ
ทำอะไรกันน่ะ
อ้าวเพลงเขามีของต้องค่อยๆมาสิครับ
อ๋อ
โอ้โห จ้าจ้า
ประกอบการเก็บโต๊ะ
พี่ท็อปลุย
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา
โอ้โอ้โอ้ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้าว่าไง นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
อ่ะพร้อมกันจ้ะ
โอ้โอ้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว Come on! Woo! ชาชา
ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องวิตมันความฝัน เกิดขึ้นด้วยตอนลืมตา
โอ้โอ้ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ yeah, yeah, yeah ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจจะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ชีวิตหยุดกับ
โอ้
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
เชื่อวันนี้นะฮะ จบได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
จบได้แล้วเหลือสองโต๊ะแล้วเนี่ย
อ่านะฮะ นี่คือโต๊ะที่รอพนักงานรอเก็บเดี๋ยวบวกเพิ่มชาร์จคนละหนึ่งพันจ่ายพนักงานด้วยนะฮะ
ถูก ประกอบไปด้วยญาติภรรยาและแฟนของนักดนตรี
หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
โอ้
หยุด
หยุดหยุด
หยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว โว้โว้
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคน เดียว
ขอบคุณครับเจอกันโอกาสหน้าฮะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
ถ้ายังมีโอกาส
เอาอีกละฮะเอาอีกเดี๋ยวช่วยเก็บของด้วยนะฮะ
เอาอีกเอาอีก อยู่ช่วยเข็นขึ้นด้วย
ชั้นสาม อะไรนะฮะ จ่ายจ่ายจ่ายค่าด้วย เล่นเพลงให้ฟังต้องจ่ายตังค์เขาอีก
อ๋อ อ๋อนี่คือเหรียญยังไม่หมดไงฮะที่หยอดไว้ก็เลยยังเอาอีกเอาอีกต่ออยู่นะครับเดี๋ยวพอเหรียญหมดเราก็จะเริ่มหยุดทำงาน
อ๋อจะเริ่มหยอดนะครับ
นะฮะ ขอบคุณมากที่อยู่กันเหนียวแน่นมากโดยเฉพาะโต๊ะนี้และโต๊ะนี้นะครับแล้วก็พนักงานที่อยู่ซ้ายและขวา ทุกคนนะฮะที่อยู่เป็นเพื่อนเรานะครับข้างในหวังว่าจะสบายดีกันนะครับส่งสัญญาณ Silent Love เข้าไป
ครับ
ที่ที่เขาทำหน้าเครียดที่เขาตั้งใจฟังเราใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
เขาทำหน้าเครียดเขาตั้งใจฟังเราใช่ไหมฮะ
ไม่เขารอมึงเมื่อไหร่จะเก็บสักทีนี่แหละ
ผมนึกว่าตั้งใจ
นะฮะ
มาฝั่งนี้เขาฟังอยู่นี่นี่นี่ติดติดกำแพงนี่ฟังอยู่
อ๋อฟังอยู่แล้วฮะไม่ใช่นั่งรอแจกโพชัวร์เหรอ
ครับผม ไม่ใช่
อ๋อยังฟังอยู่ยังฟัง
ฟังอยู่
เฮ้ยผมเห็นเขาฟังนะเขาร้องตามด้วย
อยู่นะครับ
โอ
โอ้ไม่
้
เขาร้อง
น้องไล่จดอย่าเลยพวกมึงไปเอาเพลงอะไรมาเล่นกันเนี่ย
เขาร้องยาวมากเขาร้อง
โอ้อันนั้นเรียกหาวแล้วไหม
เอาเหรอพี่
แหม เอ้าเก็บของสิฮะ